สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้า สวัสดีนะคะ วันนี้พามาลงชมที่ดินนะคะ ขนาดหนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ด้านหน้านะคะทางเข้าหน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ เฉลี่ยหนึ่งไร่หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ถนนกว้าง หก เมตรนะคะหนึ่งไร่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่นี่อำเภอหนองยะไซนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ของเรานะคะ จัดแบ่งขายขนาดหนึ่งไร่นะคะ ฟรีนะคะ มีฟรีแถมให้ล้อมรั้วให้พร้อมนะคะ ล้อมรั้วให้พร้อมนะคะ ลูกค้า มีเพื่อนบ้านนะคะ อ่าหนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลัง ห้าหลัง หกหลัง อยู่ในลายล้อมไปเลยนะคะ เฟสนี้เฟสหนึ่งนะคะ ปิดไปแล้วนะคะ เฟสหนึ่งนะคะ อันนี้เฟสสองนะคะ เฟสสอง เฟสสองนะคะ ตรงนี้ ที่ดินสวยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า ถนนกว้างหกเมตรนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ถ้าใครซื้อแปลงฝั่งเฟสสองนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ โอเค ยังไงใครจะมาชมที่อำพรก็นัดชมได้นะคะ ที่นี่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอหนองยะไซค่ะ ราคานี้จบครบฟรีโอน ขยายไฟฟ้าประปาให้นะคะ